สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งมาเฮ็ดอิหยังกัน โอ้ ทางขึ้นบันไดนะครับเบิ่งสภาพแผ่นกล่องเบิ่งซาๆเบิ่งกับปลูกพริกมะเขือบักฮุงสุกโอ้โหงามดีครับเขียวขจี มา อีแดงน้อยอันนี้บ่แม่นหมาผมเด้อครับ อันนี้มาอีกแล้ว โอ้ มาเรียกนี่แม่ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาขึ้นไปตั้งแต่บันไดนะครับ โอ้ยคักขนาดบันไดเพิ่น มาเบิ่งกันมันเฮ็ดอีหยังนะครับอย่าพามาเบิ่ง มันเฮ็ดอีหยังกันโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่แหละมาเบิ่งใกล้ๆกันครับ สุดยอด โอ้โหมันก่ออิฐก่ออิหยังเขาท่าขนาดครับ สุดยอด โอ้ยเจ้าเฮ็ดหยังนี่ กำลังก่อสาบมันเป็น เฮ็ดมาจากอิฐนะครับกำแพง ดิน ตอนนี้เดี๋ยวจะสัมผัสเพื่อนครับจักหน่อยครับ
ครับวันนี้ก็ มาสร้างบ้านดินนะครับทำจาก ดินโพนนะครับคือดินจอมปลวกนะครับ วิธีทำนะครับ นำดินนะครับผสมกับน้ำ แล้วก็ ผสมแกลบ แล้วก็ย่ำให้มันเหนียวๆนะครับ สามารถ ปั้นให้เป็นก้อนได้ <laughs> เทแบบนะครับ
อธิบายแล้วต่อไปทำไงครับ
เทใส่บล็อกนะครับ
โอ้มันหากระคุอยู่ครับกระคุ
นั่นครับบล็อก
นี่ครับกระคุ
<laughs>
เขาเรียกอะไรนะครับนี่บ้านดินบ่ครับหรืออะไรครับ
บ้านดินนะครับ ก่อ ด้วยบล็อกดินนะครับดินเหนียวนะครับ ที่
สุดยอดมากเลยครับ
ได้ไปนานะครับ
นะครับ
เป็น วิธีคิดของคนสมัยเก่านะครับสมัยก่อนครับเขา ไม่มี หินไม่มีดินไม่มีดินแต่ไม่มี หินปูนอะไรนะครับเราก็ผสมเอาดินมาปั้นเป็นก้อนนะครับ
บรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้องเอาเบิ่งเกียงครับเกียงอันนี้เกียงแสวงเครื่องครับเอาเกิบเพชรเอาโอ้ยสุดยอดเลยเกิดเป็นคนมานี่มันสลาดดีครับ สุดยอดครับโอ้ยโอเคต่อ ครับมันว่าประหยัดขนาด โอ้เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลย
ก็ดินที่ ผสมนะครับแกบนะครับแกบของ ที่จากโรงสีนะครับเอามาผสมกับดินเหนียวนะครับแล้วก็เอามาแช่น้ำให้มันเกิด ความเหนียวความข้นนะครับแล้วก็คลุกผสมกันนะครับ และเป็นส่วนผสมของ การก่อบล็อกดินนะครับ ดินที่ เราผสมไว้วันนี้นะครับก็จะเอามาทำเป็นบ้านดินนะครับ เป็นโมเดลให้นักเรียนนักศึกษาได้มาเยี่ยมชมฐานของเรานะครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ
นี่ก็คือขั้นตอนการ ก่อ กำแพงนะครับของบ้านนะครับ
น้ำยาประสาน
ใช้ดินเหนียวนะครับผสมแกลบนะครับ
คักตะเกียงเพื่อนรักคุณนะ เหยียบสุดยอดเลย
เพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับเราใช้ ก่อในแบบแนวนอนนะครับของตัวบล็อกนะครับบล็อกดินที่เราทำไปแล้วจาก เมื่อกี้นะครับ เมื่อมัน ตากให้แห้งแล้วก็นำมาก่อ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงของฐานของบ้านนะครับ
สุดยอดมากครับมันกำลังเสร็จแล้วครับมันกำลังจะก่อรอสักครู่ครับ สวยงามครับพี่น้องสวยงามนี่ครับกำลังเอาลงแล้วครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับนี่
นะครับช่างโดนครับ
ช่างโดง
สร้างตึกมาเป็นตึกช้างก็ ช่างโดงครับสร้างมาแล้วนะครับที่กรุงเทพนะครับ
โอ้เยี่ยมยอดเลยครับฐาน เยี่ยมยอดครับนี่ครับวิธี คุณภาพครับ แต่ว่าหามคอแห้งนะครับมันสิแตก
ช่างโดนครับรับจ้างรับเหมาทั่วเมืองสกลนะครับสร้างบ้านมาแล้ว
อุปกรณ์ฉาบ
อันนี้ก็ช่างเตานะครับนำเข้ามาจากอำเภอสว่างนะครับเนี่ย
มาจากสว่าง
หาตัวจับยากนะครับเรื่องก่อบล็อกก่อปูนเนี่ย
สุดยอดจริงๆครับ
จับยากบางครั้งก็ลักเจ้าของบ้านเขาไปด้วยนะครับลักลูก